รายละเอียดตัวกล้องเนี่ยไม่มีอะไรเยอะมากเลยนะครับคือเป็นกล้องที่แบบ การใช้งานค่อนข้างที่จะพื้นๆนะสำหรับตัวผมนะผมมองว่าอย่างนี้พื้นๆเลยแต่เรื่องของคุณภาพศักยภาพในการมองภาพหรือว่าความใสของเลนส์เนี่ย ผมให้เกินร้อยนะสำหรับผม เกินร้อยยังไงเดี๋ยวมาดูตอนยิงกันว่ามันจะใสขนาดไหน สุด สวัสดีครับผมทุย Buffalo Man นะครับเดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำกล้องตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในร้านเรานะครับก็ตัวนี้บอกตรงๆเลยว่าคุณภาพค่อนข้างคับจอเลยจริงๆเนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้จะเป็น ซิกซาวเออร์ นะครับรุ่น บัคมาสเตอร์ นะครับตัวนี้กำลังซูม 3-9 คูณ 40 จะเห็นได้ว่ากำลังกล้องไม่ได้เยอะมากนะแต่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปตอนนี้ก่อนเลยว่าเรื่องคุณภาพเกินกำลังจริงๆนะครับสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้เนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้เหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าเดินล่าก็ใช้ได้นะหรือจะเป็นพวกสันทนาการยิงระยะไกลๆยิงเป้ายิงฝึกสมาธิอย่างเงี้ยใช้ได้สบายๆเลยนะครับ จุดเด่นๆของเจ้ากล้องตัวนี้เลยอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของตัวเลนส์นะครับเลนส์เนี่ยค่อนข้างใสมากสำหรับตัวผมเองนะผมรู้สึกว่ามันใสพอๆกับรุ่นที่เป็นพวกกล้องขยายตามเลนส์ HD เลยมันก็จะเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่อยากได้เลนส์ใสๆแต่ติดปัญหานิดนึงเวลาไปใช้พวกขยายตามอ่ะมันจะเป็นลักษณะคือเส้นมันจะบางตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยคือ เส้นเนี่ยเป็นเส้นไม่ขยายตามคือเส้นมันใหญ่และเห็นได้ชัดนะครับส่วนความใสเนี่ยมันพอๆกับพวกกล้องที่เป็นขยายตามเลนส์ HD ผมว่าตัวนี้จบแน่นอนนะครับจบจริงๆนะ ส่วนที่2นะครับก็คือเป็นเส้นเล็งแบบ BDC เนี่ยจะเป็นเส้นเล็งที่ไม่มีขีดไม่มีดอทเยอะมากนะครับมันจะมีขีดมีดอทไม่กี่ขีดไม่กี่ดอทนะครับมันจะไม่กวนสายตาหรือจะไม่รบกวนเรื่องการมองของเรานะครับเวลาที่เรามองไปที่เป้าเนี่ยเส้นไม่เยอะเนาะสบายตาเอาง่ายๆเลยคือมองแล้วสบายตา จุดที่3เด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับตัวนี้ไม่หนักมากเนาะน้ำหนักประมาณ400กรัม เป็นสายแบกสายเดินตัวนี้สบายๆเลยนะครับแต่ขอให้ปืนเบาด้วยนะไม่ใช่ปืนหนักแบบผมแล้วจะมาบ่นว่ากล้องหนักไม่ใช่นะ <laughs> กล้องตัวนี้มันเบาอยู่แล้วนะแค่จับคู่กับปืนเบาๆแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว กล้องตัวนี้นะผมก็คัดจุดเด่นๆออกมาให้พี่น้องสมาชิกได้ฟังกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่สเปคตัวกล้องเลยว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับมาดูกัน อันดับแรกเลยจะเป็นเจ้าตัวฝานะครับฝาสปริงหัวแล้วก็ท้ายเลยนะครับตัวนี้จะเป็นฝาแบบ พลาสติกแบบเหนียวเลยเนาะและที่สำคัญตัวสลักล็อกของเขาเนี่ยจะมีมาให้2ชิ้นนะครับตัวนี้เป็นฝาแบบว่ากันแตกได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้คือในกรณีกันแตกนะเพราะว่าใช้งานไปนานๆส่วนมากฝาจะแตกกันนะครับแต่ไอ้พวก ฝาหายอันนี้ไม่เกี่ยวกันเนาะอันนี้ก็คือความประมาทของลูกค้าเองก็ดูแลตัวเองแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของน้ำหนักตัวกล้องนะครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปไม่หนักมากเบาๆนะน้ำหนักจะอยู่ที่408 กรัมนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่12 นิ้วตั้งแต่หน้าเลนส์มายันท้ายเลนส์ตรงนี้เลยเนาะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวท่อกล้องนะครับขนาด 25 มิลลิเมตรหัวแล้วก็ท้ายเลยนะครับขยับมาตรงกลางตรงนี้จะเป็นตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวาจะเป็นระบบปรับในนะครับเวลาจะปรับก็คือต้องถอดฝาออกแบบนี้ แล้วก็ทำการปรับได้เลยนะครับและที่สำคัญเลยนะตัวนี้เป็นตัวปรับที่สามารถ zero ได้นะครับโดยเขาจะมีหกเหลี่ยมมาให้ในกล่องเนาะเป็นหกเหลี่ยมขนาด2มิลขันเข้าที่ตัวน็อตตัวนี้ได้เลยนะครับ เวลาที่เราปรับเสร็จแล้วนะ ขันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ยกฝาออกนะครับปรับเป็นศูนย์ใหม่ได้เป็นไง อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นปรับใน ไม่กี่รุ่นนะที่สามารถ zero ได้เพราะว่าปกติแล้วปรับในจะ zero ไม่ค่อยได้กันนะครับจะมีไม่กี่รุ่นหรอกที่ปรับใน zero ได้นะครับนี่ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียวเนาะเวลาจะ ล็อกก็คือใส่ฝากลับไปแบบนี้นะครับขยับมาตรงนี้จะเป็นตัวซูมนะครับตัวซูมเนี่ยจะเซาะร่องกันลื่นมาให้แล้วจากโรงงานเนาะและที่สำคัญชั้นที่2จะมีเจ้าตัวนี้มาให้ด้วยเดือยสำหรับกันลื่นนะครับส่วนชั้นที่3เนี่ยเขาจะมีน็อตเป็นเดือยอีกตัวหนึ่งนะครับช่วยให้เราปรับซูมได้ง่ายขึ้นแล้วก็กันลื่นได้ดีขึ้นนะครับกำลังซูมเนี่ยจะเริ่มต้นที่ต่ำสุดเลยนะ3เท่านะครับขยับ4 5 6 7 8 9สูงสุดเลยเนาะแล้วก็กระเถิบมาด้านหลังจะเป็นเลนส์สายตานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวนะให้ปรับเป็นบวกไปจนกว่าภาพจะชัดนะครับใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยปรับเป็นลบไว้ในการยิงในทุกระยะจะดีที่สุดเหมือนผมก็ปรับเป็นลบไว้เนาะ รายละเอียดตัวกล้องเนี่ยไม่มีอะไรเยอะมากเลยนะครับคือเป็นกล้องที่แบบ การใช้งานค่อนข้างที่จะพื้นๆนะสำหรับตัวผมนะผมมองว่าอย่างนี้พื้นๆเลยแต่เรื่องของคุณภาพศักยภาพในการมองภาพหรือว่าความใสของเลนส์เนี่ย ผมให้เกินร้อยนะสำหรับผม เกินร้อยยังไงเดี๋ยวมาดูตอนยิงกันว่ามันจะใสขนาดไหน ระยะ30เมตรนะครับกำลังซูมตอนนี้เริ่มต้นที่3เท่าขยับ4 5 6 7 8 9สูงที่สุดเลยเนาะส่วนการตั้งกล้องเนี่ยผมจะตั้งที่6เท่าแล้วกันนะครับ ยังไง ล่างซ้ายนิดนึง โอเค นัดเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงราวระยะในระยะตั้งแต่ 20 เมตร ไปยัน 70 เมตรนะครับ ด้วยขนาดเป้า 2 นิ้วนะ ส่วนกำลังซูมเนี่ยเราจะ fix ตัวนี้ไว้เลยก็คือ 6 เท่านะครับ ตามที่เราตั้งเป้าเลย มา โอเค 20 ไปจน 70 นะ ใสนะ เอาจริงเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมรีวิวกล้องมาเนี่ย คือกล้องที่ไม่มีปรับหลากำลังแบบต่ำๆอย่างพวก 3-9 นะ เวลาที่เราเคลื่อนหรือว่าย้ายเจ้าตัวกล้องไปในจุดโฟกัสที่ระยะไกลออกไปขึ้นเรื่อยๆเนี่ย บางระยะนะ มันจะเบลอนิดๆไม่เยอะนะครับ บางระยะมันก็จะชัดนะครับ แต่สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าชัดคมทุกระยะเลยนะครับ อันนี้คือเป็นเลนส์ที่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยสำหรับตัวผมนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูระยะ 100 เมตรกันนะครับ ตอนนี้เป็นระยะ 100 เมตรนะครับกำลังซูมเริ่มต้นที่ 3 ขยับ 4 5 6 7 8 9 สูงที่สุดเลยเนาะยิงดูตำบลกันก่อนมา ขวานิดนึงโอเค เฉียบว่ะ <laughs> แหมวันนี้มัน ทั้งฝีมือดีนะทั้งกล้องด้วยนะ <laughs> ผนวกเข้ากันนี่แบบโอ้โหเป๊ะๆเลย โมไว้ก่อนโมไว้ก่อน ระยะ105กับ200ไม่รู้ทำได้เปล่านะ <laughs> ไปดูระยะ105กัน ระยะ150เมตรนะครับกำลังซูม3เท่า4 5 6 7 8 9สูงที่สุดเลยนะ สังเกตดูนะเป้าที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับขนาด5นิ้ว4นิ้ว3นิ้วแล้วก็2นิ้วเนาะกำลังกล้อง 3-9 นะที่ไม่มีปรับหลาแบบนี้นะครับในระยะ105เนี่ยมันจะทำได้ไม่ใสแล้วก็ไม่ชัดขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุณภาพมากๆคือเทียบเท่ากับพวก HD เลยนะครับ เป็นเลนส์ที่ ค่อนข้างใสนะรับแสงตัดแสงได้ดีมากเลยจังหวะที่แบบ แสงมันสว่างมากเกินมันก็ตัด drop ลงมานิดนึงนะครับจังหวะแสงมันแบบ drop มันก็ตัดให้สว่างสักนิดนึงผมไม่รู้ว่าเลนส์มันเคลือบด้วยอะไรนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่จากที่ผมเนี่ยได้ลองสังเกตหรือว่าได้ลองส่องเจ้ากล้องตัวนี้ดูนะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ ถูกใจเลยล่ะ คมจัด มายิงดูตำบล โอ้ยปรับเยอะเกิน โอเค เอาใกล้เคียงพอ สุด105แหม่คุยอีกแล้ว <laughs> คุยชิบหายเลยวัน105นะถ้าใครสังเกตดูผมจะไม่ค่อยยิงถ้าเป็นพวกกล้องกำลังต่ำๆหรือกลางๆอย่างพวก ยิงเร็วหรือพวกกลางๆอย่างพวก3-9อะไรเงี้ยนะ แหม่ตัวนี้นี่ประทับใจเลยนะ มันใสจริงมันคือมันมองเห็นรายละเอียดตัวภาพหรือตัวเป้าในระยะไกลได้ค่อนข้างดีนะครับ มันก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วเนาะส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของคนยิงแล้วก็ตัวปืนด้วยนะ ไป200ดีกว่า ระยะ 200 เมตรกำลัง 3 เท่า ขยับ 4 5 6 7 8 9 สูงที่สุดเลยนะ ก็ยังใสอยู่นะ โห จริงๆถ้ามีระยะไกลกว่า 200 นี่อยากจะโชว์นะไม่มี ยิงดูตำบล แม่ มันท้าทายว่ะ เอางี้ ขอ5นัดสุดท้ายนะเป้า2นิ้ว เหลืออีกนัดนี่ โอกาสสุดท้าย สุดๆแล้วนะ <laughs> โอเคไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะแต่ที่แน่ๆนะผมบอกได้เลยว่า 3 ถึง 9 อ่ะ หน้าเลนส์40ในบรรดากล้องที่ผมทำมาเนี่ยตัวเนี้ยทุบสถิติเลยนะครับ ในระยะ200เนี่ยเป้า5นิ้ว4นิ้วสบายๆ3นิ้วก็อาจจะยากนิดนึง2นิ้วคือยากสุดนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่เคยมีตัวไหนนะครับที่ยิงได้แบบว่าเป้าเล็กๆขนาด3นิ้วลงไปเนาะจะมีก็เต็มที่ก็สัก5นิ้วนะใช่ไหมที่เราจะโชว์แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเรื่องของการโฟกัสความใสเนี่ยมันมองยากแล้วนะครับ คืออย่างนี้รายละเอียดในการมองภาพอ่ะ ถ้าเป็นระยะไกลๆนะพวกกล้องที่ไม่มีปรับหลาเนี่ยมันมองเห็น นะครับมองเห็นในกรณีเป้าใหญ่แต่ถ้าเป็นพวกเป้าเล็กขนาด5นิ้ว4นิ้ว3นิ้ว2นิ้วเนี่ย มันเห็นแต่ว่ามันเบลอนะครับมันไม่เต็มร้อยเอาง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะยิงยากทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากโชว์แต่กล้องรุ่นนี้ผมมองตรงเลยว่าตอบโจทย์มากไม่มีปรับหลาด้วยนะ กำลังแค่3-9แต่มันมองได้ชัดมากนะครับ ตัดแสงได้ดีมากสุดๆตัวนี้เอาง่ายๆว่า ชอบนะคือชอบเลย โอเคนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยเนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ ซิกซาวเออร์ 3-9 คูณ 40 รุ่น บัคมาสเตอร์ นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกล้องยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นแล้วก็มีอีกหลายรุ่นหลายราคานะครับและที่สำคัญเจ้าตัวนี้เลยแท่นพาดสำหรับพาดยิงระยะไกลทำให้มือเรานิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตล่ำลากันไปก่อนไปสวัสดีครับ